ตื่นเช้ามาเทิงแดดแจ๋แดดแจ่มมื้อนี้ยายได้กับข้าวทอดบักเขือพี่น้อง กับทอดปลาทูตำน้ำพริกกะปิมื้อนี้ ตาเช้าก็เฮ็ดอีก เที่ยหนึ่งเฮ็ดใส่บาตรเรียบร้อยบัดนี้เฮ็ดให้ซุมอยู่บ้านบัดนี้ ทอดปลาทูทอดบักเขือ กับกรอบๆกินกับน้ำพริกกะปิจ้า กับข้าวเช้ามื้อนี้ <laughs> มื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังมากมายก็ทอดปลาทูนี่ล่ะใส่บาตรนำกับบักพร้าวผ่าบักพร้าวเฮ็ดใส่ถุงเรียบร้อย เอาไป ใส่จังหัน สันเช้าให้เพิ่นสันเช้า เรียบร้อยบัดนี้ ซุมอยู่บ้านบัดนี้ นี่ล่ะจ้า ทอดปลาทูทอดบักเขือ มากินข้าวนำกันเด้อจ้า ตื่นเช้าขึ้นมาจักล้างหน้าบ่ล้างหน้าลืมแล้ว <laughs> ฟ้าวหลายพี่น้องย้านบ่ทันใส่บาตรส่ำนี้ล่ะจ้า